ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคการออกแบบตัวหนังสือละลายนะครับด้วยโปรแกรม Illustrator กันนะครับ ซึ่งเราจะดูขั้นตอนการทำกันนะครับ หลังจากเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็ให้เราสร้างหน้ากระดาษ โดยผมจะใช้เป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับหน่วยที่เป็นพิกเซลนะอ่าแล้วก็ create หลังจากสร้างหน้ากระดาษขึ้นมานะ ผมจะกดปุ่ม Ctrl ศูนย์ เพื่อให้หน้าชิ้นงานเนี่ยพอดีกับหน้าจอนะครับ ขั้นแรกผมทำการสร้าง background ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยผมจะสร้าง Rectangle Tool ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ แล้วก็คลิกที่ชิ้นงานหนึ่งครั้ง ใส่ขนาดเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ แล้วก็โอเค เสร็จแล้วผมจะตั้งค่าตรงนี้นะครับ Align to Selection นะ เปลี่ยนเป็น Align to Artboard นะ แล้วก็คลิกที่ Horizontal Align Center นะครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกที่ Vertical Align Center ตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค แล้วก็ผมจะใส่ gradient นะครับ โดยใช้เครื่องมือ gradient ตรงนี้นะครับ คลิก แล้วก็เลือกที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ จิ้ม โปรแกรมจะใส่สี gradient ให้เรา แล้วก็เปลี่ยน type ตรงนี้เป็น radial แล้วก็ผมจะเปลี่ยนสีขาวตรงนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงิน ดึงสีน้ำเงินมาใส่ ปุ๊บ อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมจะขยายสีน้ำเงินตรงนี้ออกนะครับ ให้มันขยายออกไปนะครับ ผมจะมาคลิกที่เครื่องมือ gradient tool ตรงฝั่งซ้ายตรงนี้ครับ หรือว่าจะกดปุ่ม G ก็ได้นะ อ่า เสร็จแล้วก็มาที่แขนของ gradient ตรงนี้นะครับ คลิกค้างแล้วก็ลากออกมา อ่ะ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นผมจะทำการล็อก layer นี้ไว้นะครับ โดยคลิกที่ ตรงนี้นะครับ จะมีไอคอนรูปล็อกกุญแจขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อ layer ตรงนี้ว่า บี จี นะครับ ต่อไปผมจะสร้าง layer ขึ้นมาใหม่หนึ่ง layer นะครับ โดยการคลิกที่เครื่องมือ Create New Layer ตรงนี้ เปลี่ยนชื่อ layer เป็น text นะครับ โอเค แล้วก็เริ่มพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ โดยจะใช้เครื่องมือใช้ tool ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง สี stroke ตรงนี้เอาออกนะครับ ส่วนฟ้อนต์นะครับ ผมจะใช้เป็นฟ้อนต์ เอฟ ซี พอรักตัวนี้นะครับ ซึ่งผมใส่ลิ้งค์ดาวน์โหลดฟ้อนต์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็คลิกที่ชิ้นงาน ขยายขนาดหน่อยนะครับ โอเค พิมพ์ข้อความลงไป แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กลับไปใช้เครื่องมือ selection tool เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะครับ อ่ะ ขยาย กด Shift Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกค้างลากขยายออกมา โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปผมจะทำการเขียน outline ตัวหนังสือนะครับ เพื่อที่จะแยกตัวหนังสือออกจากกันนะครับ คลิกขวาเลือก create outline แล้วก็คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งครับ เลือก ungroup อ่ะผมจะขยายข้อความตัวนี้ให้ใหญ่หน่อยนะครับ กด Shift ค้างแล้วก็ขยายออกมา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ขยับสไลด์ออกนะครับ คลิกเลือกแล้วก็กด Shift ค้างไว้แล้วก็ ใช้ปุ่ม cursor ทางซ้ายนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็กด Shift ค้างเลือกคอควาย เลือกสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ลงล่างนิดนึง จะได้ไม่ใกล้กันเกินนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วก็ผมอยากให้ตัวหนังสือมันหนากว่านี้อีกนะครับ ผมจะคลิกเลือกทั้งหมดเลย แล้วก็เปลี่ยน เส้นขอบเป็นสีเหลือง แล้วก็มาใช้งานเครื่องมือเมนู stroke ตรงนี้นะครับ เปลี่ยน อะไร stroke ตรงนี้เป็น outside ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่ม ขนาดเข้าไป สัก อ่ะประมาณนี้ก็พอครับสิบนะครับ เสร็จแล้วผมจะหลอมให้มันเป็น ชิ้นงานเดียวกันนะครับ โดยใช้เครื่องมือ Object แล้วก็เลือก Expand Appearance นะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้เครื่องมือหลอมนะครับ Pathfinder ตรงนี้นะครับ คลิกเลือกที่ปุ่ม Unite อ่ะแบบนี้นะครับ โปรแกรมก็จะหลอมฟ้อนต์ให้มันเป็นตัวเดียวกันแล้วนะครับ จากนั้นผมจะทำตัวหนังสือให้โค้งหน่อยนึงนะครับ โดยใช้เครื่องมือ Object แล้วก็เลือกไปที่ Envelope Distort นะครับ แล้วก็เลือก Make it Wrap นะครับ อ่ะ ปรับค่าตรงนี้เป็น สิบ ห้า ลอง preview ดู อ่ะประมาณนี้ก็พอครับ โอเค แล้วก็ผมจะแปลให้มันกลับไปเป็นฟ้อนต์เหมือนตอนแรกนะครับ โดยใช้เครื่องมือ Object แล้วก็ Expand ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็โอเค อ่ะนี่เราก็จะได้ Object เหมือนเดิมแล้ว ต่อไปผมจะทำส่วนเจาะเข้าไปในส่วนโค้งของตัวหนังสือก่อนนะครับ โดยที่ผมจะซูม เข้าไปทำงานใกล้ๆ แล้วก็ใช้เครื่องมือ Pen Tool นะครับ เปลี่ยนสี ตรงนี้จะไม่เติมสี fill นะครับ แต่ว่าจะใช้ stroke เป็นสีแดงก่อนแล้วกันนะ อ่ะ แล้วก็วาดส่วนโค้งเข้าไป ให้มันกินเข้าไปในตัวหนังสือ แล้วก็กด Alternate ค้างไว้นะครับ เพื่อตัดแขนเส้นผ่าแบบนี้ แล้วก็วาดเขี้ยวเข้าไปแบบนี้นะครับให้มันกินเข้าไป แล้วก็จบเส้นครับอ่าแบบนี้นะครับ คลิก แล้วก็คลิก สร้าง curve เข้าไปในส่วนโค้งแบบนี้นะครับ ทีนึง อ่าให้เป็นเขี้ยวแบบนี้นะครับ กด Alternate ค้างไว้ตัดแขน แล้วก็แบบนี้นะครับ ซึ่งผมจะทำแบบนี้กับ ทุกๆตัวเลยนะครับ เราสร้างเส้นผ่าทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับผมจะทำการแยก ตัวหนังสือออกเป็นชิ้นๆนะครับโดยการเลือก โดยการใช้เครื่องมือ selection tool นะคลิกเลือกที่ตัวหนังสือ แล้วคลิกขวานะครับเลือก ungroup อันนี้มันจะมีกรุ๊ปสองชั้นนะต้อง ungroup อีกทีหนึ่งคลิกขวาแล้ว ungroup อ่ะแบบนี้นะครับจะแยกเป็นตัวๆแบบนี้ ผมจะซูมเข้าไปใกล้นิดนึงนะครับ ใช้เครื่องมือ selection tool นะครับคลิกเลือก ตัวหนังสือกับเส้นผ่า ที่เราสร้างนะครับแต่ว่าตัวนี้ตัวเดียวนะต้องทำทีละตัวนะครับ เสร็จแล้วใช้เครื่องมือ Pathfinder ครับ เราจะทำการเจาะโดยใช้ปุ่มคำสั่งอันนี้ครับ minus font อ่ะแบบนี้นะครับนี่ก็จะเจาะแบบนี้นะครับ อ่าอย่างตัวคอควายนี้ก็เลือก หมดเลย ปึ๊บแบบนี้ครับ แล้วก็ เจาะอ่า คลิกเลือกแบบนี้ แล้วก็เจาะ อีกเลือก เจาะ อันนี้ด้วยนะครับ อ่าทั้งหมดเลยนี่ด้วย โอเค นะครับตัวหนังสือก็จะถูกเจาะเป็นเขี้ยวเข้าไปแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาทำส่วนย้อยของตัวหนังสือกันนะครับ โดยผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ผมจะใช้เครื่องมือ Pen Tool นะครับออยู่อันนี้นะครับคลิกค้างแล้วเลือกไปที่ Pencil Tool นะครับหรือว่าจะใช้คีย์ลัดตัว N ก็ได้นะ ก่อนจะวาดนะครับผมจะดับเบิลคลิกที่ไอคอน Pencil Tool ตรงนี้นะครับ แล้วดึงตรงนี้นะครับให้มันอยู่ฝั่ง Smooth แบบนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กเลือกอันนี้ด้วยนะครับ Fill New Pencil Stroke นะครับ ติ๊กเลือกอันนี้ไว้ด้วยนี่นะครับสี่อันแล้วก็ตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วโอเค เวลาวาดโปรแกรมจะ smooth เส้นให้เราเลยนะครับ ให้เราทำการวาดส่วนย้อยออกมา แบบนี้นะครับ ฟืบ อ่ะประมาณนี้นะครับ ฟืบนิดนึง อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะให้มันมีจุด หยดแบบนี้ด้วยกระจายกระจายอย่างนี้อ่ะนะครับ แล้วก็ เราจะวาดให้มันย้อยลงมาติดกันเลยแบบนี้นะเหมือนละลายเข้ามาติดกันนะครับ แบบนี้ อ่ะประมาณนี้ ชืบอ่ะนะครับแล้วก็ แต่งขอบนิดนึงนะครับ โอเค นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราจะวาดแบบนี้กับทุกตัวเลยนะครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับ หลังจากวาดเสร็จหมดแล้วนะครับ ผมจะทำการหลอมมันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ คลิกค้างแล้วเลือกทั้งหมดเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่เครื่องมือ Pathfinder Unite ตรงนี้นะครับ อ่ะ นะก็จะหลอม ให้มันเป็น Object เดียวกันนะครับ หลังจากนั้นผมจะทำการ เพิ่มเส้นขอบด้านนอกนะครับ สีดำนะเพื่อเน้นให้ตัวหนังสือมันเด่นขึ้นมานะครับ ผมจะใช้เครื่องมือ selection tool นะครับ คลิกเลือก ที่ ตัวหนังสือที่เราทำไว้นะครับ กด Alternate ค้างไว้แล้วก็ copy มันขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งก่อนนะครับ โอเค เลือกมองตรงนี้ก่อน แล้วก็ ใช้คำสั่ง object นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ path แล้วก็ offset path นะครับ อลอง preview ดู อ่าค่านี้เลยนะครับ กดโอเค แล้วก็ผมจะทำการหลอมนะครับ ตอนนี้มันมีสองชั้นอยู่นะครับ ผมจะทำการหลอมมันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ โดยใช้เครื่องมือ Pathfinder แล้วก็ Unite อ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีดำ โอเค เสร็จแล้วคลิกเลือก เงาสีดำอันนี้กับสีเหลืองตัวเดิมกดชิปด้วยนะครับ แล้วคลิกเลือกสองอันแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมจะกลับไปใช้เครื่องมือ Align to Artboard ตรงนี้เปลี่ยนเป็น Align to Selection นะครับ แล้วก็คลิกที่ Horizontal Align Center หนึ่งครั้ง แล้วก็ไปที่ Vertical Align Center นะครับ โอเค แล้วก็คลิกเลือกที่ส่วนสีดำนะครับ เราจะ คลิกขวาเลือก Arrange แล้วก็ Send to Backward ตรงนี้ก็ได้ครับ หรือจะกดปุ่ม Control แล้วก็วงเล็บซ้ายก็ได้นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกเลือกทั้งหมดเลย แล้วก็ดึงกลับมาที่หน้างาน มาโอเค ต่อไปผมจะใส่ เงาฟุ้งๆนะครับ ด้านในของตัวหนังสือตามขอบนะครับ เพื่อให้มันดูมีมิติมากกว่านี้นะครับ คลิกเลือกที่ตัวหนังสือสีเหลืองนะครับ แล้วใช้คำสั่ง Effect เลือกไปที่ Stylize แล้วเลือกไปที่ Inner Glow นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น Normal แล้วก็ลอง Preview ดู เพิ่มเบอร์เป็น สิบห้า ก็พอครับ อ่ะ แล้วก็โอเค แล้วก็สุดท้ายผมจะทำเงาขาวๆ ตรงส่วนโค้งของตัวหนังสือนะ โดยผมจะ create brush ขึ้นมาใหม่หนึ่งอันนะครับ โดยใช้เป็น อ่า Ellipse Tool นะครับ หรือว่าจะกดคีย์ลัดตัว L ก็ได้นะ แล้วก็เปลี่ยนสี foreground เป็นสีขาว แล้วก็วาดวงกลมโดยการกด Shift ค้างไว้นะครับ อันเล็กนิดเดียวก็พอ แล้วก็ผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆ โอเค จะใช้เครื่องมือ Direct Selection Tool อันนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่จุด Anchor Point ด้านขวาจุดเดียวนะครับ อ่า แล้วก็คลิกลากออกมา ดึงกด Shift ค้างไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เลือกอีกด้านหนึ่ง คลิกลากกด Shift ค้าง อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะสร้าง brush รูปนี้ขึ้นมานะครับ ให้ไปที่เมนูเครื่องมือ อ่า brush ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ new brush ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็เลือกไปที่ art brush นะครับ แล้วก็โอเค เปลี่ยน method ตรงนี้นะครับ เป็น thin แล้วก็โอเค เราก็จะได้ brush ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ ผมจะลบอันนี้ทิ้งไปก่อน โอเค กดปุ่ม Ctrl ศูนย์ แล้วก็ซูมกลับเข้าไปใหม่ ตรงที่เราจะทำงานนะครับ มานี้ แล้วก็ผมจะปรับสี stroke ให้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ สี fill นี้จะไม่เติมนะครับ โดยการสลับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ swap fill stroke เพื่อสลับ ค่า stroke กับ fill นะครับอ่ะ แล้วก็ใช้เครื่องมือ Pen Tool แล้วก็คลิก แล้วก็วาดโค้ง แบบนี้นะครับ วาดเสร็จแล้วกดปุ่ม V นะเพื่อปรับไปเป็นเครื่องมือ selection นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนขึ้นมา กดปุ่ม P เพื่อใช้เครื่องมือ Pen Tool นะครับ แล้วก็วาดรับส่วนโค้งขึ้นมา อ่ะประมาณนี้ แล้วกดปุ่ม V เพื่อออกจาก เครื่องมือ Pen Tool นะครับ อืม อ่ะตรงนี้ด้วย กดปุ่ม P แล้วก็สร้าง ปึ๊บอ่ะครับ ทำแบบนี้กับทุกตัวหนังสือเลยนะครับ หลังจากวาด เส้นโค้งเสร็จหมดแล้วนะครับ ผมจะใช้เครื่องมือ Magic Wand Tool นะครับ แล้วก็คลิกเลือกไปที่เส้นผ่าที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ อันไหนก็ได้หนึ่งอันนะ โปรแกรมจะเลือกเส้นผ่าทั้งหมดให้เลยนะครับ เสร็จแล้วผมจะไปเลือกบัตรที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้อันนี้นะครับ อ่านะครับ แต่อันนี้มันใหญ่ไปนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นลดขนาด stroke ลงหน่อย สัก อ่ะ ศูนย์จุดห้า ก็พอประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะทำให้มันจางลงสักนิดนึงนะครับ โดยใส่ค่า transparency ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสัก เก้าสิบ ก็พอ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ blur Gaussian blur อ่า ตรงนี้ใส่แค่สักสองก็พอครับ preview โอเค มันก็จะเบลอนิดๆนะ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคนะสำหรับเทคนิคอันนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการเก็บรายละเอียดให้ดีหน่อยนะครับ ซึ่งก็ลองให้ปรับใช้กันดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลากันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสำหรับใครที่มี ข้อสงสัยหรือว่าคำแนะนำติชมอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับ หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะ ไม่มากก็น้อยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ฝันดีเลยทุกคนด้วยนะครับ